สวัสดีครับ วันนี้มีงานแบรนด์ seventy-four Denim นะฮะ เข้ามาเติมอีก ห้าร้อย กว่าตัวนะครับ เป็นงานทรงกระบอกตรงนะครับ Indigo X Black ครับ เข้ามาเติมแล้วมีเอวตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สี่สิบสอง ครับ ผ้า สิบห้า ออนครับตัวนี้นะครับ ป้ายหนังแท้หนังวัวนะครับ เป็นงานฟอกฝาดครับ ปั๊มจมปั๊มด้วยความร้อนนะครับ ตัวนี้ป้ายหนาที่ สองจุดห้า มิลสอดเข็มขัดด้านหลังครับ เอกลักษณ์โลโก้ทางแบรนด์ตัวนี้เป็นงานปักรูปสายฟ้าครับ ปักรูปนะฮะสายฟ้าชื่อรุ่นอัศนีครับ เป็นงานปักด้ายสีสีกรมนะครับ ตัวนี้ สีผ้าด้านนอกเป็นงานสี indigo นะครับ ทางแบรนด์เย็บเดินด้ายสามเส้นนะฮะเพิ่มความแน่นหนานะครับ ย้ำกระเป๋านะครับอย่างดีเลยนะครับ ผ้าด้านนอกเป็นงานสี indigo นะครับ ส่วนด้านในจะเป็นงาน black ครับ ตัวนี้ indigo x Black ครับ ด้านในจะออกเป็นสีดำเลยนะครับ ด้านในจะออกเป็นสีดำด้านนอกเป็นงานสี indigo ครับตัวนี้นะครับกระบอกตรงเข้ามาแล้วครับ กระเป๋าเลยครับเป็นงานโชริมครับรีวิวเป็นงานทองแดงครับ กระดุมครับจะเป็นงานโดนัทครับ ปั๊มช่อมะกอกทองแดงรมดำครับ basic เลยนะฮะส่วนด้านในครับจะเป็นงานสกรีนที่กระเป๋านะครับเนี่ยครับสวยๆครับ งานโพ้งงานเย็บครับ ทางแบรนด์เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับยังสวยเลยครับเนี่ยครับ และตัวนี้นะครับเป็นงานริมแดงครับ เป็นงานริมแดงครับ เย็บลูกโซ่ทั้งตัว ส่วนงานโพ้งก็เนี่ยครับ ขึ้นชื่อครับ เรื่องงานเย็บสวยๆสนใจทักมานะครับนะครับจัดส่งของทุกวันนะครับ จัดส่งของทุกวันนะครับ รีบสั่งก่อนสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวจะติดขนส่งนะฮะวันหยุดนะครับ ขอบคุณครับ เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ สวัสดีครับ